สวัสดีค่ะผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปทำงานด้วยกันนะคะ ขอแต่งไปเล่าไปสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งมาเจอกันในคลิปนี้ว่าผักบุ้งทำงานอะไร เราทำงานเป็นแม่ครัวอยู่ในร้านอาหารเกาหลีที่ฝรั่งเศสค่ะ คือเป็นคนไทยทำงานร้านอาหารเกาหลีที่ฝรั่งเศส ท่านผู้ชมหลายคนนะ ส่งข้อความมาโอ้ยคิดถึงโอปป้า เมื่อไหร่ผักบุ้งจะไปถ่ายที่ร้าน โอปป้าเป็นใคร โอปป้าก็คือลูกชายเจ้าของร้านทำงานเสิร์ฟคิดตังค์อุ้ยหน้าเนียนกริบเลย ไปทำงานในครัวนะบอกเลยว่าร้อนแล้วก็เมือกมาก ใช้เป็น BB ไม่ใช้เป็นรองพื้น อันนี้เราใช้ของการนิเย่ข้อดีของ BB แบบของฝรั่งอ่ะแบบไม่ใช่ของเกาหลีนะเขามีให้เลือกสี อันนี้สีกลาง เพราะปกติ BB แม่งชอบเคลมตัวเองว่าแบบใช้ได้ทุกสีผิว จริงเหรอใช้ได้ทุกสีผิว ขนาดผิวอย่างฉันเนี่ยเอเชียอาคเนย์เนี่ยใช้ยังเทาเลย แน่จริง ส่งไปให้คนแอฟริกันใช้สิ ว่ามันใช้ได้ทุกสีผิวจริงหรือเปล่า คอนเซปต์วันนี้จะเป็นสีชมพูนะจ๊ะ ดูสิปัดแก้มให้เป็นสีชมพูเลือดฝาดอะปัดเยอะเกินไปจะกลายเป็นเลือดสาดนะคะอ่ะพอแล้ว ต่อไปนะคะคุณพี่คุณน้องก็จะทาปากสีชมพูนะคะ เราซื้อที่ห้างของฝรั่งเศสไม่รู้ว่ายี่ห้อ อุ๊ย ไหลไหลครับ เทเกิน จะเป็นลิปเนื้อแบบกำมะหยี่แล้วก็มีความเงางามนะคะ เพื่อกลบสภาพปากอันดำและยู่ยี่เสมือนเม็ดบ๊วย แล้ววันนี้นะคะ เราไปทำงานที่ร้านอาหารเกาหลีตอน 10 โมง แล้วก็ประมาณบ่าย2บ่าย3แล้วก็เลิก จากนั้นนะคะ เราก็มีงานที่ 2 ต่อจ้า เราจะไปทำงานอะไร เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูนะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีนี่วางอายไลเนอร์เลย ขอขอบคุณคุณธนัทยามากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนค่ารถของผักบุ้งในวันนี้นะคะ ให้เราได้ไปทำงาน 2 ที่เลย ในเมื่อเราทำงานร้านอาหารเกาหลีก็ต้องแต่งหน้าให้มันดูเกาหลีนิดนึง เราจะใส่ dolly eye นะคะ เราจะใส่เป็นสีเหลืองทองอ่อนๆนะ เราจะไม่ใส่เป็นสีขาว เพราะว่าเราอะตัวดำถ้าทาสีขาวแล้วมันดูเป็นขี้ตา มันดูลอยอะนี่ dolly eye อย่างเงี้ยอยากแต่งหน้าแบบเกาหลี แต่งเสร็จออกมาเป็นกระทะ Korean King อ่ะ เดี๋ยวกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ติดขนตาเพื่อความสะพรึง แล้วก็ไปทำงานเอามันกันค่ะ มันนี่
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
แม่งทำไมกูตื่นเต้นวะ หัวใจจะหลุดออกจากทรวงอก ความรู้สึกเหมือนแบบเด็กนักเรียนไปเรียนวันแรก เปิดเทอมวันแรกอะค้นหาหัวใจอยู่ว่าเป็นอะไร ก็เลยมาคิดออกว่าอ๋อสงสัยความทรงจำสีจางๆจำไม่ได้แล้วว่าต้องทำอะไรอะไรอยู่ตรงไหนแบบบีบิมบับใส่อะไรบ้างวะ เครื่องเคียงเกาหลีมีอะไรบ้าง ลืมหมดแล้วอะ ทำไงดีอะ
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me
มาถึงร้านแล้วจ้า โอปป้าอีริกกำลังจัดโต๊ะอยู่นะคะ
coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins.
มาพอเริ่มงานนะคะ เราก็จะเช็คของว่าอะไรในตู้เย็นขาดบ้าง จากนั้นเราก็จะมาเตรียมมันดูหรือว่าเกี๊ยวเกาหลีค่ะ
Il n'y aura plus de bonne scène.
โอเค เวลาเสิร์ฟเนี่ยเขาเอาไปย่างก่อน พอมันเริ่มสุกแล้วก็เทน้ำลงไปแล้วก็ปิดฝาเหมือนเป็นการกึ่งย่างกึ่งต้มค่ะ ก็จะได้ทั้งความกรอบและความนุ่มค่ะ ห่อเสร็จแล้วค่ะเกือบ 70 ตัว จากนั้นค่ะเราก็ทำอาหารให้เพื่อนร่วมงานกินค่ะ วันนี้เป็นเมนูข้าวหน้าไก่ราดไข่ เมนูลูกรัก
วันนี้นะคะมากินข้าวค่ะ พักเบรกอยู่กับ
โอปป้า และฝรั่งสาวคนนี้เป็นใคร เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับสาวน้อยคนนี้นะคะ ร้านใกล้เปิดแล้วนะคะ เราก็มาเช็ค station ของเราว่าวัตถุดิบทุกอย่างครบพร้อมไหม ถ้าเกิดว่ายิ่งเราเตรียมตัวดีนะคะ ใช้เวลาในการทำอาหารแป๊บเดียวเองค่ะ ร้านเปิดแล้วนะคะ เมนูยอดฮิตมื้อกลางวันของร้านนี้คือข้าวยำเกาหลีหรือบิบิมบับค่ะ คือมันกินง่ายอะ ถ้วยเดียวจบ กินเสร็จกลับไปทำงานต่อ
You feel like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
ทำเสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟสุดหล่ออยู่นี่
君の虜になってしまえばきっと。
Hello.
Hello, do you miss me?
Non.
นี่นะคะเบนบอกว่าตั๋วไปกาบองกอมเบีย
Des 1000 euros, allez, simple.
มิน เออโค
Bon, ça dépend, 900, 1000 euros, ça dépend des prix.
ก่อนเลิกงานนะคะ เราจะเอาของฝากจากเมืองไทยให้กับเพื่อนที่ทำงานค่ะ กะลาใส่สารพัดของกุ๊กกิ๊ก อันนี้เอาไว้ให้เชฟเกาหลีนะคะ และอันนี้ก็เป็นกระเป๋าใส่เหรียญค่ะ จะให้โอปป้าทั้งสองคน และอันนี้ก็เป็นเครื่องปั้นดินเผาไว้ใส่เทียนนะคะ เราก็จะเอาให้น้องเบนค่ะ
Oh, merci.
C'est pour mettre la bougie.
Oh,
แต่ว่า la bougie en haut
ouais, c'est trop beau.
เลิกงานแล้วค่ะ ให้ของฝากจากเมืองไทยแล้วเรียบร้อยทุกคนชอบมาก เล่นชินชิน Fatigué
Yeah.
Beaucoup clients non chez lui.
Ouais, donc,
เสร็จงานแล้วแต่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามีภารกิจที่2นั่นก็คือเราจะไปให้อาหารแมวทำพี่เลี้ยงแมวนะคะ เป็นบ้านที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้หรอก เดี๋ยวเราไปให้อาหารแมวกัน แล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกนะคะ ว่าเป็นไงมาไงเราได้มาทำงานเลี้ยงแมว เนื้องานเป็นยังไง เดี๋ยวจะทำคลิปแยกแบบละเอียดนะคะ
และนี่คือเจ้านายของฉัน
ไหนถ่ายรูปหน่อยไปฝากเจ้าของ โอ้ เอ้ย สวัสดีจ้า
เราก็มาเทอาหารเม็ดแล้วก็ให้อาหารเปียกด้วยค่ะ เรามาวันเว้นวันนะคะ จากนั้นเราก็จะไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ
นี่นะคะ เจ้าของบ้านเขาก็จะเอา น้ำเนี่ยใส่ถังเอาไว้ให้เรานะคะ เนี่ย3ถังเนี่ยนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่ามันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายชั้นดีเลยค่ะแม่จ๋า โอ้โห น้ำแมว นี่จ้ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย มา welcome หม่ามี้เลยเหรอ น่ารักจังเลย โอ้ยใส่มือ ใส่อีกทีหนึ่งโอ้ย สวัสดี คนสวยของแม่ รักจังเลยลูก
ให้อาหารแมวคนอื่นแล้วก็ไม่ลืมให้อาหารแมวตัวเองค่ะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Draft Box เป็นอาหารแมวรสไก่ในน้ำมันมะพร้าวค่ะ จะกินแบบแห้งแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใส่น้ำลงไปนิดนึงก็ได้นะ ตัวนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยลดกลิ่นปากกลิ่นตัวช่วยขนแมวสวยด้วยค่ะ สั่งซื้อได้ที่ร้าน Jumbo Pet Shop สั่งในไลน์หรือจะเข้าไปชมสินค้าได้ที่ร้านอยู่ที่ถนนโพแก้วบางกะปิกรุงเทพค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ะ ตั้งแต่หน้าตึบยันหน้ามัน <laughs> วันนี้ไปซะแล้ว วันนี้นะคะผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.